สวัสดีค่ะ จากดูดีคิทเช่นค่ะ ใน อี พี นี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการจัดการห้องครัวยังไงให้ flow ราบรื่นไม่ไขว้กันค่ะ การวางผังครัวร้านอาหารที่ดี การ flow ถือเป็นหัวใจหลักสำคัญของการออกแบบครัวที่มีประสิทธิภาพ งานจะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับตรงนี้ เจ้าของร้านมือใหม่ควรหาเวลาออกไปทานร้านอาหารอื่นๆที่คล้ายกับของเรา และสังเกตข้อดีข้อเสียของครัวแต่ละที่ เพื่อนำมาปฏิบัติให้ดีที่สุด ครัวร้านอาหารที่ดีต้องมีเสียงประสานงานกันของคนทำงานแต่ละจุด เพื่อส่งต่องานกันและแจ้งให้ผู้อื่นทราบ แสดงถึงการทำงานเป็นทีมที่ดี โดยเฉพาะร้านอาหารที่มีทั้งน้ำมันร้อน กระทะร้อน มีด ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ การวางผังครัวร้านอาหารที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สี่ แบบค่ะ แบบที่หนึ่ง รูปตัว ไอ ครัวร้านอาหารขนาดเล็กประมาณ สามถึงห้า ตารางเมตร นิยมทำเป็นแนวยาวแถวเดียวกันติดผนังรูปตัว ไอ อุปกรณ์ที่จำเป็นได้แก่เตา อ่างล้าง ตู้เย็น ตู้เก็บของ เป็นต้น แบบที่สอง รูปตัว L ร้านอาหารขนาดเล็กถึงกลางประมาณ ห้าถึงเก้า ตารางเมตร นิยมทำเป็นรูปตัว L คือ แถวหนึ่งวางเตา แล้วแต่ว่าเตามีอะไรบ้าง ต่อด้วยที่วางของ เช่น จานเสิร์ฟ ด้านบนเป็นตู้เก็บของแห้ง เช่น ซอส เครื่องปรุง อีกแถวจะเป็นอ่างล้าง แล้วก็ต่อด้วยตู้เย็น แบบที่สาม รูปตัว U ครัวร้านอาหารขนาดกลางประมาณ สิบถึงสิบสอง ตารางเมตร นิยมทำเป็นรูปตัว U ขาข้างหนึ่งของตัว U จะวางเตาประเภทต่างๆ ตัวเส้นท้อง U จะวางอ่างล้าง และขาอีกข้างหนึ่งของตัว U จะวางตู้เย็น แบบที่สี่ รูปไอซ์แลนด์ ครัวร้านอาหารขนาดใหญ่ ขนาดเกิน สิบสอง ตารางเมตรขึ้นไป นิยมทำเป็นตัวรูปไอซ์แลนด์ คือวางเป็นแถวๆ และมีแถวกลางด้วย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลสำหรับใครหลายๆคน ที่กำลังจะเปิดร้านอาหาร หรือปรับปรุงร้านอาหารกันอยู่นะคะ ดูดีคิทเช่นต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ